มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์ร้อยล้านกับทีมงานทนายรัชชานนท์มหาราชครับมื้อนี้ทีมงานเฮาลงพื้นที่ชี้หมายอสังหาริมทรัพย์ทำเลดีทำเลทองทำเลขาทำเลขายครับในเนื้อที่ หนึ่งงานห้าสิบเอ็ดตารางวาครับใจกลางชุมชนหมู่บ้านณบ้านหนองไผ่ตำบลดอนจิกครับผมอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนำเสิร์ฟพี่ต้อนน้องครับผมทำเลดีอยู่ใจกลางสี่แยกเลยครับที่แปลงนี้รูปแปลนครับโอ้ยรูปแปลนสวยงามมากสี่เหลี่ยมครับ ติดถนนคอนกรีตสองด้านครับผมเหมาะครับสำหรับพี่น้องป้องปายที่กำลังมองหาสร้างบ้านแปลงเมืองเป็นที่อยู่อาศัยมื้อนี้เฮาลงพื้นที่พี่น้องมาเบิ่งบุ้ยหลายขนาดอืมเหมาะด้วยประการทั้งปวงครับทำเลค้าทำเลขายครับเพราะว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่อ่ามีเพื่อนบ้านเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับน้ำไฟประปาเข้าถึงทั่วทุกพื้นที่ นำมาเสิร์ฟมาต้อนพี่น้องป้องปายโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับใกล้สถานที่ราชการต่างๆบ่ว่าสิเป็นโรงเรียนบ้านหนองไผ่อบต.ดอนจิกครับลากะปั๊มปตทปั๊มปตทดอนจิก พิเศษไปกว่านั้นครับผมใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับผม บ่ว่าสิเป็นพัทยาน้อย หาดดอนสะเวินครับผมสี สีสิริแคมปิ้งนะครับผมดะกะ เฮือนหิมเขื่อนโฮมสเตย์ซ้ายหาดฝางคำโอ้ยที่แปลงนี้เหมาะสมโดยประการทั้งปวงครับรูปแปลนสวยอยู่ในใจกลางหมู่บ้านใจกลางชุมชนนำมาฝากพี่ต้อนน้องผู้ที่กำลังมองหาอสังหาริมทรัพย์ที่คุณคู่ควร อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้อสังหาริมทรัพย์เลือกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขขอบคุณครับ